สวัสดีครับ เธอตามกี channel นะพามาเบียร์แส
อยู่นู่น
ดูเสบียง
เดี๋ยวค่อยเอามา
ถ่ายคลิป เดี๋ยวพาไปหว่านปลาครับดูบรรยากาศ
ห้องคุณลูกบ่
เดี๋ยวไปดูกัน
อะไรครับนี่ครับ ดูท่าจากท่าครับ ว่ามีเปียกอะดูทรงละ <laughs> เฮ้ยยะ โอ้ยโยนแหลงน้ำอีกแล้ว ตายแล้ว ไม่ถ้าติดปลาเนี่ยไอ้นี่ตาบอด ไม่ตาบอดก็พิการอ่ะ
ปลาใช่ไหม
ใช่
เอ็งงมมันนะ เอ็งงม
อยู่บ้านไม่มีน้ำอาบเนาะ
เฮ้ยเดี๋ยวเรื่องนี้ผมสู้พี่ดุ๊ก
ดูสีกางเกงก็พอ
อย่างที่
ปลาลงไปปลาตกใจเลย
มีโมเมนต์แบบนี้ไหมชาวบ้าน
ปลามันจะกลัวนะสีกางเกงนะ
สนอมจอ
ต่อไปไปบ้านสวนเลยเนาะ
ได้
งานแต่งเขาเรียก
เป้มีไม้ไหมเนี่ยพี่กระโดดพุ่งเลยนั่น
งานแต่งไม่มีแล้ว
อย่าโดนนะ
ผมไม่แต่งแล้ว
เขาบอกว่าอาจจะ
รอลุ้น
ไส้ทะลุนะ
เนี่ยปลามันขึ้นแล้วเนี่ยบุบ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 
แล้วอีกด่างหนึ่งเหรอ
เอาทิป
ของด่างนี่บ่
สองแล้ว
ทิป
กูได้วานเป้ป๊อป
ครับ
ลง
พี่กุญแจอยู่ไหน
เลิกบ่
พี่
โอ้ยจำนานได้อยู่
พี่ดุ๊กเปิดประตูรถผม
ริมสระไง เอาแว่นตามาอยู่
เดี๋ยวแป๊บนึงผมจะลงน้ำพี่ดุ๊ก
จะใส่แว่นตาด้วย
ไหนอยู่ไหน
เปิดประตูเลยเปิดประตู
อยู่ในถุงสีดำๆอันนี้มีเผาไหม
ไม่เปิดประตูอ่ะ เปิดมาละ
มี
มีเหยียบตีน
มันจะมีปุ่ม
มีเผาอยู่
ตรงกลางกด
แต่เหยียบก็ดีเลย
ฮะ
เหยียบก็ดีอยู่
มันเหยียบยังมันวานซ้ำกระทะนี่ วานแหมันแตก
โอ้อันแตกอย่างใหญ่
ก็ยามเลย
ได้ไหม เฮ้ยเด้า
มีแหละแต่ว่าไม่รู้อยู่ไหน
มันมาสู้ป่าเลยว่ะ
ฮะ
ตายแล้ว
พี่บ๊อบพี่บ๊อบอย่าลงน้ำไหม
เนี่ยรอดู
พี่อย่าลงน้ำไหม
ไม่ลง
ยังเม็ดขึ้นเม็ดขึ้นป๊อบนี่มั่วดีว่ะ
ไหน
พี่ดุ๊กบอกว่าจะให้หวานตัวคอพี่นายฮะพี่นายเนี่ยกองข้างหลังเนี่ย
ปลาดุกอะเต็ม
ไหน นี่ข้างหลัง กองเป็นไรมีปลาน่ะ
นี่แหละปลา
พี่ดุ๊กบอก
นี่แหละเยอะพี่
เป้มีปลาดุกไหมนี่
พี่ดิพี่
แล้วบอกให้มาเอาทางหลังมาบ้านไหน
เคยได้อยู่นะ คลองไข่
แห่แรกครับลองดู
ที่เดียวกันนี่แหละ ที่หนาเดียวกันนี่แหละ
ปลาซ่อนแล้ว
โอ้ยมีดที่ไหนวะ
โอ้ย เจ็บเขาอ่ะ
ไม่หวานทำไมก็ลากเอาอ่ะ
นั่นแหละ เอาพี่นาย
11 โมงแล้วนี่
นี่ อย่างใหญ่อย่าเร่ง
หรือเธอตามกีได้
อู้ไตรจังบาเยอะจังเลย
ลูกปักเลย
ไป
อย่า
เอา
เป็นห้องน้ำอยู่ตรงไหนวะ
พี่ดุ๊กแล้วก็ไม่ปิดหลังรถผมอ่ะ
เดี๋ยวไม่เอาน้ำส้มมาให้เลย
มีไม้ไหม
วันนี้เข้ากระทะจะอยากได้ปลา
นั่นน่ะ ธรรมดาที่ไหนนะ
อะไรไม่รู้หนู
เอาอะไร
โอ้
ธรรมดาที่ไหน
เอาคืนเอาคืน เอาคืน
ไอ้แหหนึ่งอยู่ไหนเม่นกระเป๋านี่บอก
ไม่
เอาคืนไหมนี่
มันตาบอดว่ะ
เอาคืนไหมนี่
ไม่ปลาตาบอด
ไม่ได้ตาบอดมันโง่
เอาคืนเอาคืน คืน
ไหนแว่นอยู่ไหนปะ
นี่ในถุงนี่
ฮะ
นี่แม่ถุงนี่
นี่กระเป๋าผม
ไหน
เป็นตานะแล้วสิมันดำยังเห็นอันหน้า
นี่มาครับเปิดฉากสวยหนึ่งตัว
ว่ามันตาแดง
รอดูคลิปต่อไป
ได้ไงได้ไง
เอ้ยบังที่สอง
สองแต้มปลาอะไรอ่ะ
ไอ้ปลาบูไอ้ปลาบู
ปลาบู
สองแต้ม
สองแต้ม
ตัวตอนอยู่โปรดปีนี้
นายกโชว์หน่อย
ฮะนายกโชว์
เอามาขายของ
เข้ามาขายของ
แซงแล้วเด้อ
ลูกโอ้ยเนาะ
เอาอะไรไม่หนีไปทีเดียวเลย
เอางี้ผมว่า
ดูเซียนครับเซียนแต่ละคน
เอามะม่วงดีกว่าไปเอามะม่วงแล้วก็ฝานกินก่อน
มาแล้ว
เดี๋ยวมาดูบั้งที่สามนะครับบั้งที่สาม เธอทำกี
อะไร
ไหนเคนไหนปลา
อาจารย์เชิญเลย
แย่ง แหกันทำไมนะ
ไม่แย่ง
ฮะ
มาไปล้างปึ๊บหนึ่งสอง
เออ
มาทางนี้
ไปฝั่งไหน
มานี่ เดี๋ยวพี่ไล่ปลาออกจากฝั่งก่อน
ไม่เดี๋ยวดูหางมันดิ
ไปแย่งแหเขาทำไมนะ
หางมันอยู่ข้างล่างไง
ไหน
ไม่ที่ข้างล่างไง
เอาขึ้นมาเหรอ
ฮะ
โชว์3 นิ้วหน่อย ถ้าได้ปลาโชว์3 นิ้วหน่อย
ตัวนี้ไงนี่ไงก็ดึงอยู่นี่
เดี๋ยวไปยาวๆดิ
ไม่ให้ดึงไอ้มันดึงเนี่ย
ถึงแล้ว
เอาโชว์3 นิ้วหน่อยเคน
เฮ้ยตึกละตึกละ เฮ้ยตึกละ
ขาดใช่ไหม
ลากบ่ เอาขึ้นมาเนาะ
ยัง
ไป
รอลุ้นนานเกินไปแล้ว
ยากอยู่พี่เนาะ
เดี๋ยวนิ่งก่อน
ผลงาน
กี่ตัว
5 ตัว พ่อครัว
ครอบครัวคนดี
นี่มาหวาดปลาจริงๆนะ เจ้าภาพ ได้เช เอาซ่อนพี่นายด้วยเนาะเมื่อกี้เนาะ
ว่าเข้ามาแล้วก็ตัวนี้ไหม โอ้ตายแล้วตัวนี้
ไหนโชว์หน่อย
พี่บอกเราไปโอ้โหพี่ขึ้นไม่ไหวหนัก ยกผัก
ลากมาแล้วใช่ไหมเชื่อเลย
มาลองอีกสาม น้าไตร
แต่ตัวบานเฮ้ยนู่
อันไตรตัวมุ้ย
บานมุ้ย
บานมุ้ยเนี่ยสีดอก
พี่น้อง ด่าตึกเจริญเจริญ
ละตึกจนเจริญเนาะ
เป็นอุโมงค์ไงนี่พี่ดุ๊กอยู่เนี่ยขุดอุโมงค์อยู่เลยนี่หว่า พี่ดุ๊กอยู่อะ
เออเซียนดูครับ ระวังปลิงนะ
แม่ ไม่ใหญ่เด้อ
มีปลิงต่อ
ดูมึงเขาอย่างนี้
เอาเดี๋ยว ยังวะ ครับผมว่า
กินแกลบ
ไปไล่มาไล่ปลากับพี่นายมา
ไปเดี๋ยวผมไปไล่ปลาดีกว่า
ไล่กับ
เออไปไล่ปลาไป
เอ้ยฝั่งไหน
ฮะ
ฝั่งแมง
นะขึ้นมา
โอ้ พอแล้ว
พอแล้วนะ
พี่ยังมั่งนายเดี๋ยวบอก
ได้เดี๋ยวจับ พี่โดด
เออ
ตู้มันคันคายเลยนะ
ไม่มีเสลยเลย
ผมไม่อยากเข้าไป เดี๋ยวมันโดน
ทีเด็ด นี่
3-4 ตัวต้ม
หว่านปลาเสร็จแล้วนะครับท่านผู้ชม โอ้หว่านปลาเสร็จแล้วเนาะ
ปลาเต็มๆเลย
ปลาเป็นไรเนี่ย หลังจากที่หว่านปลาเสร็จนะครับทำกับข้าวครับ
เมนูปลาครับวันนี้ ตามกีครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ